สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bitcoin Trader Thailand นะครับ ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เรามาครึ่งเดือนแล้วนะฮะของเดือนมิถุนา จริงๆมันครึ่งของครึ่งเลยนะ ทั้งครึ่งปี ครึ่งเดือนนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครึ่งปีเลยนะ เพราะว่ามันเป็นวันที่ สิบห้า เดือนหก นะครับ เราเลยเรียกว่าเลยครึ่งปีมาแล้วนะ โอ้โห ปีนี้นี่ สุดๆของสุดๆนะครับ นะฮะ สนุกทุกเดือนเลย <laughs> นะฮะ จนมาพีคก็คือเรื่องโควิดนะครับ ประเทศไทยเองนี่เราน่าจะเจออะไรหลายอย่างนะ ที่ปีนี้เราก็ยังต้องสู้กันต่อไป นะครับ บิตคอยน์ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ยังมีอะไรดีๆให้ติดตามอีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะราคาบิตคอยน์นะ รายการ Bitcoin Trader Thailand เองนี่นะฮะ เราหายกันไป <laughs> เป็นสิบวันเลยใช่ไหม <laughs> แฟนๆรายการนะ ทักไลน์มาบอกผมว่าเมื่อไหร่จะจัดตอนใหม่สักทีนะ เบื่อจะแย่อยู่แล้ว ราคาบิตคอยน์ไม่ไปไหนเลย นี่ดูนะฮะ ราคาเขาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภามานะ ตั้งแต่วันที่ ช่วงไหนนะ ต้นเดือนแล้วล่ะ ใช่ไหม นะ แล้วเขาก็ทำ sideway ชุดเนี้ยออกมานะครับ แต่ผมมองว่าเป็น sideway ที่ค่อนข้างน่ารักนะครับ <laughs> นะ เป็น sideway ที่นะฮะเขายก low ขึ้นตลอดนะฮะ ยังไม่มี lower low ให้เห็นนะ ถือว่า ถือว่ายังดีอยู่นะ ยังดีอยู่ ยังไม่ได้ แปลกอะไรนะครับ จนกว่าเขาจะทะลุ low <laughs> ฉะนั้นเนี่ย ถ้ามองเทรน คือบางคนอาจจะขีดเส้นเทรนอย่างเงี้ยได้ เนี่ยขีดอย่างงี้ก็ได้ บางคนขีดอย่างงี้ เหมือนที่ผมขีด เคยขีดให้ดูก็คือ นะฮะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็พบว่ามัน sideway มัน sideway ทะลุเส้นเทรน นะ เขา sideway ทะลุเส้นเทรนแล้วไม่ได้แบบ ไม่ได้แสดงอาการที่จะต้องลงหรืออะไรอย่างนี้นะ เอาเป็นว่า ถามว่ามีโอกาสจะลงได้ไหม เขาทะลุออกมาแล้วเนี่ยนะ มันแสดงถึงการที่ จริงๆนะ ก็แสดงถึงการที่ว่าเขาจะไม่เคลื่อนที่ตามเทรนด์ชุดนี้แล้ว นะครับ ถ้ามองมุมนี้นะ หนึ่งก็คือไม่เคลื่อนที่ตามเทรนด์ชุดนี้แล้ว สองนะครับ เขาจะ เลือกทางเร็วๆนี้ จากวันก่อนเนี่ยนะฮะ วันก่อนเลยนะฮะ ที่ผมเคยขีดให้ดูเนี่ยนะ ตรงนี้จำได้ไหม ที่เราขีดกันอ่ะ แล้วผมขอลบ เอาเส้นนี้เส้น อ่ะ ตรงนี้ ขีด เราขีดตรงนี้จำได้ไหม เราขีดตรงนี้กัน แต่แถวนี้แหละนะครับ แล้วเรามองว่าเนี่ยคือ symmetric triangle ใช่ไหมจำได้ปะ พอวันนั้นเนี่ยนะฮะ ตั้งซื้อตรงนี้ ผมบอกแล้วว่าตั้งซื้อตรง เก้าพันเจ็ดร้อย มีได้กิน ก็ได้กินจริงๆนะครับ แต่ว่ากินนิดเดียวเอง นะฮะ กินนิดเดียวแล้วเขาโดนตบลงมาแหมนะฮะ ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่า ก็เจอแนวต้านที่ใหญ่จริงๆนะ แล้วแนวต้าน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เนี่ยจะถือว่าเป็นการประกาศเขตเนี่ยนะดูนะฮะ โซนนี้นะฮะ ประกาศเขตโซนที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากนะฮะ โซนนี้เนี่ยถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ยนะครับ มันจะไปได้ไกลผมพูดหลายรอบแล้วไอ้ผ่านไปได้จะไปได้ไกลนะเพราะนี่ดูนะจึกมาไม่ผ่านใช่ไหมจึกมาไม่ผ่านอ่ามีคนไม่ยอมให้ผ่านนะมีคนไม่ยอมให้ผ่านดังนั้น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เนี่ยจำเลขนี้ไว้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ผ่านแล้วไปไกล อ่ะถ้ารู้อย่างนี้ทำยังไง ถ้ามองขึ้นก่อนนะมองลงนี่อย่าพึ่งก่อนนะ ถ้าผ่านทำไงไม่มีอะไร นะ ตั้งเนี่ยนะ stop buy ไว้ก่อนเลย นะครับ เขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นแน่ๆถ้าผ่านมาได้นะ เนี่ยเขาจะเขาจะ <coughs> ถ้าผ่าน หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยนะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะ มี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ให้เห็นก่อนแล้ววิ่งเป้าหมายแรกเลยก็คือประมาณช่วง หนึ่งหมื่นสองพัน ถามว่าทำไมอ่ะทำไมต้อง หนึ่งหมื่นสองพัน นี่นี่ไงหัวเขาอยู่ตรงนี้ นะครับแสดงว่าถ้า follow buy ตรงนี้นะครับถ้า follow buy ตรงนี้ตรงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ถ้าผ่านไปได้ เราก็เก็บกำไรอีกประมาณสัก พันเท่าไหร่ หมื่นสี่พันหกร้อย อืมประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญน่ะ เยอะอยู่นะ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญน่ะนะฮะถ้าซื้อแบบเต็มๆหนึ่งบิตคอยเลยนะครับ นะฮะ ก็ใช้ได้ถ้าเขาเรียกว่า trade setup ตรงนี้นะครับตอนนี้คือพอร์ตว่างๆนะไม่ได้ติดดอยนะ <laughs> ทีนี้มันจะต้องมีมุมมองที่มันจะลงสิถูกไหมมีขึ้นก็ต้องมีลง ผมบอกว่าเวลามองเนี่ยนะครับ อย่ามองแต่ขึ้นอย่างเดียวนะฮะใจมันมองขึ้นอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เราวิเคราะห์ผิดพลาดนะครับ อ่ะมองลงทำยังไง <laughs> นะฮะ นี่ไง symmetric มันไม่ไปแล้วเว้ยเฮ้ยใช่ไหม อ่ะทีนี้มองลงเป็นยังไงดูนะครับ หัวเส้นนี้ออก เพราะเราเชื่อว่าการเคลื่อนที่ชุดนี้จะเป็นการเคลื่อนที่ชุด sideway ที่เขาจะทำ sideway ของเขา นะครับ ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยนะฮะสังเกตนะฮะว่าเขาเริ่มประกาศเนี่ยใช่ไหม higher low ขึ้นเรื่อยๆคือยกยก low ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยนะผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะลงมาเป็นอย่างนี้อีก เนี่ยมันก็บีบบีบสามเหลี่ยมบ้าๆบอๆเนี่ย นะ เนี่ยไหม ไม่นับไอ้ที่มันนิดนิดนึงนะมันจะเป็นความคาดเคลื่อนเขาก็ยังอยู่ในทรงสามเหลี่ยมได้เอาถือว่าอยู่ได้นะ นะจะสวยไม่สวยยังไงอีกเรื่องหนึ่งแต่อยู่ได้ นะหนึ่งสองสามนะเริ่มครบแล้วนะข้างล่างลง ข้างล่างเนี่ยสามนะหนึ่งสองสามบางคนเขานับอย่างนี้ไง A B C D E F นั่งนับถึง Z เลยไหม <laughs> เอาเป็นว่าเขานับอย่างเงี้ย นะครับ จุดเนี้ย จุดที่เขาลงมา test ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะ ถ้าเขาหลุด สมมุติว่าเขาหลุด low ของเขาตรงนี้นะ หลุดประมาณสัก แปดพันเก้าร้อย เนี่ย เขาวิ่งไปไหน ผมว่าเขาจะวิ่งมาที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย คือ แปดพันสี่ร้อย ตรงนี้ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผล ไอ้ แปดพันสี่ร้อย นี่มาหลายรอบแล้วใช่ไหม แต่มันเป็น แปดพันสี่ร้อย ที่มี อี เอ็ม เอ สองร้อย เป็นแนวรับแรก นะครับ ถ้าหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย ลงมาเนี่ย ก็อย่างที่เคยวิเคราะห์ให้ทราบเลยนะฮะ ว่าเขาน่าจะลงได้เยอะเลย เยอะถึงไหน มาดู หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หกพันสามร้อย หกพัน เนี่ยเป็นแนวหนึ่งเลยนะ เป็นแนวแรกเลยนะที่ผมเคย ผม ผมเคยวิเคราะห์ แล้วก็บอกกับหลายๆคนว่า ถ้าเห็นบิตคอยน์ลงมาสักช่วง หกพัน นะฮะ ค่อยๆซื้อ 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 ซื้อถึงไหนอะ ซื้อถึง ห้าพันสองร้อย ถูกไหม นะครับ ไปเฉลี่ยกันให้ดี แต่เขาอยู่โซนนี้แหละนะครับ เนี่ย โซนเนี้ย มีโอกาส เทส นะครับ อย่างนี้ นะ หลายคนบอกโอ้ วิเคราะห์นี่มันต้องระบุราคาเลยสิครับ จะให้ซื้อตรงไหน อ่า นะ ใครดูช่อง Bitcoin Trader Thailand นานๆ จะเข้าใจ คือผมพยายามจะให้ทุกคนเข้าใจสภาพตลาดธรรมชาตินะ ธรรมชาตินะครับ ตลาดเนี่ยมันเคลื่อนที่แบบแรนดอม เราวิเคราะห์เนี่ยเราไม่ใช่แบบโอ้โหมาทำนายทายทักเป็นหมอดูกันเลย นะครับ ถามว่าผิดได้ไหม บอกเลยนะครับว่าผิดได้ แต่คนที่เป็นเทรดเดอร์นะครับ พร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะรับความผิดพลาดแล้วปรับแผน ถูกไหม เราต้องมีแผน เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้บทวิเคราะห์เราเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะไม่ได้ถูกต้องตามนี้เพียงแต่ว่าถ้ามันผิดล่ะ เราจะไปยังไงต่อแค่นั้นเอง ถูกไหม นะ นั้นดังนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ราคาเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่การชี้นำให้ทุกคน เข้าออกซื้อบอกสัญญาณอย่างเงี้ยไม่เอานะ <laughs> แต่มันเป็นการวิเคราะห์ในเชิงแนวโน้ม นะครับ ว่าโดยหลักสถิติแล้วเนี่ย เวลามันทำพฤติกรรมแบบเนี้ยมันมักจะเป็นแบบนั้น อ่าโอเคไหม ดังนั้นเนี่ยวัดจากเรื่องพวกนี้มาเนี่ยนะฮะถ้ามาดูต่อในแง่ของสัญญาณ ซี ดี ซี Zone เนี่ยนะฮะเราเห็นอะไร เราก็จะเห็นความอ่อนแอของเทรนด์ในช่วง day นะฮะแต่เรายังไม่เห็นแดงแรกนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะว่าถ้าต่อให้มันวิ่งกันอยู่ในกรอบเนี่ยแล้ว ซี ดี ซี Zone เนี่ยแดงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมมองว่าควรจะขายคือขายหมดเลยนะ นะครับตอนเขียวแรกอันนี้เราซื้อกันแบบ all in ใช่ไหมก็ไม่แปลกนะเนี่ยไหมช่วงนี้ไหม นะ all in เลยฮะ พอแดงปุ๊บอยู่ตรงนี้เนี่ยได้กำไรใช่ไหมตรงนี้เขียวใช่ไหมเนี่ยยังไงก็ได้กำไรใครที่ซื้อในช่วง หกพันแปดร้อย นะยังไม่ขายเนี่ยนะแล้วรอแค่ว่าตั้งใจแค่ว่าเออถ้ามันแดงเราจะขาย แค่เนี้ยเผื่อตรงนี้มันไม่แดงไงมันวิ่งขึ้นต่ออีกอะใช่ไหมคือเราเล่นตามสัญญาณเป็น ten follow ตรงนี้ ten follow ได้ โอเคไหมเพราะว่าผมมองว่านี่คือจะเริ่มกลับเป็นเทรนขาขึ้นแล้วคือมันลงปรับตัวลงมาพอสมควรและในสถานะคลื่นใหญ่มันเนี่ยนะครับในระยะยาวเนี่ยมันอยู่ในสถานะคลื่นที่สามนะครับไปดูคลิปก่อนๆนะครับคลื่นที่สามพูดถึงอะไร ฉะนั้นช่วงนี้เทรด setup มันเลยเป็นแบบนี้ มันมีที่มาที่ไปนะใช่ไหม เราก็ยังเกาะคือคือมันจะมีเขาเรียกว่าบทวิเคราะห์หลักถูกไหมแล้วก็บทวิเคราะห์ย่อยที่เราดูเป็นแต่ละคลิปอย่างเงี้ย บทวิเคราะห์หลักเนี่ยทุกคนจะเห็นเวลาผมซูมออกเนี่ยนะเวลาผมซูมออกมากๆนั่นคือบทวิเคราะห์หลักนะครับที่จะวิเคราะห์แนวโน้มระยะยาว ฉะนั้นเวลาเราจะเทรดอะไรเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าทิศทางน้ำหลักเนี่ยมันขึ้นไปทางไหนแต่ว่าระหว่างทางอ่ะมันอาจจะแบบเลี้ยวโค้ง ซัดโดนหินบ้างอะไรบ้างเออตรงนั้นเราจะเก็บเกี่ยว คลื่นย่อยกันเนี่ย มันก็ทำได้ให้มันสนุกสนุกใช่ไหม แต่ไอ้ที่สร้างความมั่งคั่ง <laughs> สร้างความมั่นคงให้ในพอร์ตเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่เป็นหลักนะไม่ใช่มาแทงเข้าแทงออกกันรายวันอย่างเงี้ยไม่เอานะ <laughs> ไม่มีใครร่ำรวยได้จากการแทงเข้าแทงออกแทงเข้าแทงออกนะฮะต้องบอกก่อนดังนั้นเนี่ย เอาง่ายๆเลยใครมีของอยู่นะตั้งแต่ช่วงสัก หกพันแปดร้อย รอสัญญาณนี้แดงนะฮะขายจบ นะครับ ถามว่าผมขายไปบ้างแล้วยังหลายคนน่าจะถามอ่ะหรือผมผมถามตัวเองก็ได้ว่าผมขายไปบ้างแล้วยัง <laughs> ก็ต้องบอกว่ามีเฉลี่ยขายออกไปบ้างแล้วนะครับ นะแต่เฉลี่ยออกเบาๆเบาๆค่อยๆค่อยๆลินของ <laughs> พูดเหมือนเจ้าเลย <laughs> ค่อยๆลินของใส่มือเมา <laughs> หลายคนเสียวเหลือเกินเวลาเจ้าลินของเนี่ยนะ ดูดีๆแล้วกันใช่ไหม โอเค อ่าก็ถือเป็นตัวที่น่าสนใจจริงๆมันยังมีความน่าสนใจอีกหลายหลายประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ divergence นะครับเนี่ยตรงนี้นะ ที่จุดเนี้ยเบาๆแล้วเกิดขึ้นแล้ว จริงๆถามว่าผม หลักๆแล้วผมรอสัญญาณอะไรเนี่ยมี divergence ใช่ไหม จริงๆแล้วผมรอสัญญาณอะไร ผมรอสัญญาณให้มันกระฉอกขึ้นอีกครั้งนึงอ่ะที่ผมผมเล่าให้เพื่อนๆฟังนะผมรอกระ <laughs> เฉาะอีกครั้งนึงอ่ะแล้วผมเตรียมจะขายแบบจัดเต็มอ่ะ แต่ถ้าตรงนี้มันจะแดงก่อน แล้วมันต้องขายก็ต้องขายนะ อืม แค่นั้นเองคือกำไรแล้วนะกำไรแล้วแต่แบบจะเล่นท่าไหนแค่นั้นเองโอเคไหม อ่าเดี๋ยวรายละเอียดมันยังมีอีกหน่อยนึงอะนะแต่ว่า ผมอยากจะดู Ethereum ให้อะนะมีหลายคนถามเรื่อง Ethereum เข้ามานะครับ Ethereum นี่สวยสดงดงามระยิบระยับมุ้งมิ้งเลยนะฮะ <laughs> ดูนะฮะ เทรนขาขึ้นเขา strong trend แบบสุดๆเลยนะครับ Ethereum เนี่ยวิ่งมาถึงตรงเนี้ยนะครับเขากำลังวิ่งเข้ามาทดสอบนะ ทดสอบที่จะเด้งขึ้นอีกรอบหนึ่งซึ่งเด้งไปไหนอ่ะเด้งไปประมาณสักช่วงประมาณสองร้อย แปดสิบ ถามว่าทำไมก็มันเป็น แนวต้านข้างบนของเขา โอเคไหมเนี่ยใครไม่เรียกผมจะรู้ใครไม่เรียกผมจะรู้ ตรงนี้เห็นไหม มีช่องบนช่องล่าง แสดงว่าเขาจะวิ่งอยู่ในโซนเนี่ยสองร้อยแปดสิบแถวเนี่ย ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาวิ่งมาชนแนวรับแล้ว นะครับชนแนวรับ Sto เนี่ยก็ย่อลงมาใช้ได้เนี่ยย่อลงมาโอเคแล้วนะไม่ยังไม่มี divergence bearish divergence เกิดขึ้นโอ้โห Ethereum เนี่ยนะ ถ้าเขาไม่หลุดตรงนี้นะสมมติว่าเขาชนตรงนี้ก็จริงนะแล้วเราซื้อที่สองร้อยสามสิบถ้าเขาหลุดลงมาสองร้อยสิบแปดคัดออกเลยนะ <coughs> ถือว่าหลุดเทรน แสดงว่าเทรด setup นี้เล่นง่าย เราก็วัดดูว่า ถ้าซื้อตรงเนี้ยนะครับเรา stop loss ประมาณสักช่วง ช่วงเท่าไหร่ดี เอาลงมาหน่อยแล้วได้ สองร้อยยี่สิบ target อยู่นี้ นี่วัดง่ายๆตรงนี้คือเสียเสียนิดเดียว นะถ้าได้ได้ถึงตรงนี้นะถึงเนี่ย high เนี่ยเป็นไปได้ นั้น อาร์ อาร์ มันห้า ไม่ซื้อก็แปลกอะช่วงเนี้ย นะครับ นี่คือแบบปล่อยของเลยนะแต่ผมบอกก่อนว่ามันมีโอกาสจะ stop loss นะฮะตรงนี้เพราะว่ามันค่อนข้างปลายเทรนมากแล้วนะแต่ stop loss ยังไงก็ตามเนี่ยนะ คือคือเทรนเขาเนี่ยถือว่ายังใช้ได้อยู่มันยังไม่มีอะไร bearish bullish มามามั่วมาปนเนี่ยไม่มีเลย ใช่ไหม ดู ซี ดี ซี Action Zone สักนิดนึงเนี่ยก็ยังสวยอยู่นะฮะทำท่าเด้งอีกทีก็เขียวได้อะแล้วได้เขียวอีกชุดหนึ่งตรงเนี้ยเป็นไปได้ นะครับ นะ อาร์ อาร์ ดี <laughs> ทรงสวยน่ารักวิ่งแบบโอ้โห นะทรงอย่างเงี้ยชอบผมชอบเทรดเพราะว่ามันวิ่งสี่สิบห้าองศามันเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ข่าวของ Ethereum ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะมีโปรเจกต์อะไรหลายอย่างนะครับที่เข้ามา ดูนะช่วงที่เขาจะทำเป็นขาขึ้นเนี่ย ซี ดี ซี Zone เนี่ยมันจะได้ผล นะครับสังเกตง่ายๆถ้า ซี ดี ซี Zone เป็นช่วงที่ ซี ดี ซี Zone กำไรเนี่ย นะครับแสดงว่าเขากำลังจะทำขาขึ้นและ Ethereum เนี่ยค่อนข้างเลยนะค่อนข้างจะเป็นหนึ่ง สองสมบูรณ์เลย ดีกว่า Bitcoin นะครับ นะก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับหลายๆคนคงจะจะจดใจจ่อกับเรื่องของราคานะฮะก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะเทรดก็อย่าให้เครียดเกินนะฮะบางคนบอกราคาไม่ไปไหนเบื่อมากเลยอยู่บ้านนะฮะช่วงนี้ก็หลายๆคนก็กลับไปนะฮะจาก work from home แล้วใช่ไหมกลับไปทำงานที่ออฟฟิศกันแล้วล่ะนะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในปีนี้นะครับปลายปีเราก็อาจจะมาฉลองกัน Bitcoin อาจจะ bull run รอบใหญ่ นะก็อยากให้ทุกคนได้กำไรในพอร์ตนะครับแล้วยังมีคลิปดีๆนะฮะที่จะติดตามกันได้นะครับรวมถึงคอมเมนต์กันมานะว่าคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามครับวันนี้สวัสดีครับกำไรเป็นของทุกคนครับ